พี่รู้จักพี่มานานแล้วนะแต่สมัยอยู่กับพี่หยกลูกหยีพี่ไผ่นะครับ
ครับไผ่พงศธรนะฮะไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร เสร็จปุ๊บมารู้จักว่าพี่บิวเป็นเดอะสตาร์เนี่ยตอนนั่งเล่นเล่นเกมวินนิ่งกัน ที่ฐานทัพอากาศ
นั่งเล่นวินนิ่งด้วยกันนะเด็กวัยรุ่นนะ
เสร็จปุ๊บผมไม่รู้ว่าพี่บิวเป็นเดอะสตาร์ตอนนั้น
เพราะว่า
พี่หยกเดิน
บ้านๆเลย
พี่หยกเดินลงมาแล้วปุ๊บ
ใส่ชุดบอลมาบ้านๆเตะบอลเสร็จแล้วก็
เตะบอลชุดเตะบอลอ่ะ เออ
ใส่ชุดบอลมานั่งเจอน้องพินกันครั้งแรก
ใช่ครับ ครับเอาผมรู้สึกว้าวผมมีพี่เป็นเดอะสตาร์เนี่ยอะไรมาเนี่ยก็เลยอยากถามว่าพี่บิวไปประกวดเดอะสตาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ปีแรกของรายการครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการประกวดแล้วก็มีการโหวต
ใช่ ครับ
แล้วมีกรรมการมาคอมเมนต์
นั่ง commentator
อันนี้คือรายการแรกของเมืองไทยนะฮะ
ครับ ค่อยมี The Voice ค่อยมีอะไรมาใช่ไหมครับ
ค่อยมี เดอะสตาร์อันดับแรก
อ่า
ต่อมาก็จะเป็น มันก็จะมีมาเยอะๆเลยแล้วก็มี
อืม
The Voice จนปัจจุบันนี้ฮะ
ครับ
อันนี้คือรายการแรกเลย
อ๋อครับรายการแรกแล้วก็ปีแรก
ปีแรก
โอ้โหนี่ถือว่าน้องโชคดีมากเลยนะ
ความยากของมันก็คือความไม่รู้อะไรเลย
แล้วแต่บางทีการไม่รู้อะไรเลยมันก็ดีนะ
แต่ มันก็มีเสน่ห์ไง
มีเสน่ห์แล้วเราไปแบบ
ไม่รู้อะไรเลย
ขาวๆอ่ะไปแบบ
ใส
ใสอ่ะเออ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไรงงๆ
ครับ
แบบเวลามีรายการประกวดร้องเพลงเพลงไทยลูกทุ่งบ้างเพลงสตริง
ครับ โอ้ได้ยินข่าวว่าพี่ที่บ้านนี่คือแบบไม่มีที่ไว้ถ้วยรางวัลเลย
ร้องทุกแนว ก็เรียนรู้ที่จะแพ้มาก่อนไง
อ๋อ
แรกๆก็แพ้มาก่อน
แพ้มาก่อน
พอแพ้กันคนเราท่านได้เรียนรู้การแพ้เยอะๆมันก็จะเป็นครู
ครับ อ๋อเราได้รู้ว่าเราแพ้เพราะอะไรแล้วก็
แพ้เพราะอะไร
อ๋อ
พอแพ้ใหม่ๆการประกวดทุกครั้งมันแพ้จนแบบ
ครับ แพ้จน
ช่ำชองอะช่ำชองในการพ่ายแพ้
ช้ำชองอ๋อ เอาจำจนกันด้วยแหละเออ
เราช่ำชองในการพ่ายแพ้แล้วเราก็จะได้แบบวันหนึ่งเราจะได้
นะ ครับผม
เรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะๆไง
ครับผมอ๋อ
พอเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะๆ
โชคดี
มันก็จะได้ฝึกฝนเยอะๆพัฒนาตัวเองให้เยอะๆขึ้น
อ๋อ ครับผม
หาจุดบอดเราอ่อนตรงไหน
อ่าอ่า
เสียงเรา drop ตรงไหนเสียงเราไม่มีพลังแล้วจะทำยังไงให้มันมีพลัง
ครับ อ๋อก็คือเอาความพ่ายแพ้นี่แหละเป็นบทเรียน
บทเรียนแพ้ให้มันแพ้ให้ช่ำชอง
แล้วเอามาฤดูกาล แพ้ให้ชิน
แพ้ให้ชิน ไปประกวดไม่กลัวนี่ก็ฉันแพ้มาแล้วนี่เนี่ยจะมาแพ้ถ้านานจะเป็นอะไรไปจะเป็นอะไรไป
ก็ฉันชินไปแล้วเออ ก็เป็นไรโอ้โหครับผมจนมาถึงรายการเดอะสตาร์
จนมันก็จะเรียนรู้คันนี้
ครับ
พอมันแพ้เยอะๆมันก็เริ่มจะขยับเลเวลขึ้นมาอ่ะ
ครับ เรียกว่าขึ้นมา
อันดับ3แล้ว
ครับ
อันดับ2คราวนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ1
อ่า อ่า
คราวนี้ก็1 1 1 1 1 1บ้างอย่างเงี้ยมายาวๆ
อ่าครับผมครับผม
มันก็เลยทำให้เรา เรียนรู้
ครับ
อ่ะเดี๋ยว พอเราได้ที่หนึ่งบางทีเราไปเวทีอื่นเราก็แพ้อีก
อ่า
แต่มันก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องแบบเฮ้ยฉันเป็นที่หนึ่งเสมอไปอ่ะ
อ๋อครับ mindset ก็สำคัญนะครับใช่ไหมครับ
สำคัญเพราะว่าวันนี้เราเป็นที่หนึ่งวันพรุ่งนี้เราจะเป็นที่สองที่สามที่สี่ต่ออีกก็ได้ถ้าเรายังไม่พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ อาโซยายายาครับ
การพัฒนามันไม่มีคำว่าสิ้นสุดเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ
พัฒนาให้เราพร้อมไว้ก่อน
ครับ
พอเราพร้อมโอกาสมา เรา
เราก็พร้อมกับโอกาส
ก็จะได้คว้าโอกาสนั้นได้
อ๋อ ไม่ใช่มาอยู่ดีๆคุณจะไปเป็นคว้าโอกาสนั้นเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ครับผมโอ้โห
ใช่เรียนรู้ที่จะแพ้มาก่อน
แล้ว ขับแปด
เยอะ
อะไรนะครับคนประกวดเดอะสตาร์
ๆทั่วไป
มีกี่คนครับช่วงนั้น
อ๋อเฉพาะภาคใต้อย่างเดียวยุคพี่ตอนนั้นก็6,000 คนภาคใต้6,000
ทุ
คน ภาคอีสานอีก 5,000 กว่าคนรวมๆในทั้งประเทศอ่ะเป็นหมื่นคน2-3
อู้
หมื่นคนอ่ะ
ในการประกวดครั้งแรกนี่นะครับ
ครั้งแรก
และก็ครั้งต่อมาก็ประมาณเดียวกัน
ก็ ประมาณเดียวกัน
โอ้โห
ก็คือภาคใต้พี่ไปโอ้โห ไป
เดี๋ยวนะ
พี่ไปนะเชื่อไหมสถานที่ประกวดอ่ะ
ครับ
เนี่ยโรงแรมหนึ่งเนี่ยล้นออกมาหน้าถนนเนี่ยคนนั่งต่อแถวจนถึงถนนนุ่น
โอ้ ถ้าเอาคนเป็นหมื่นมานั่งอยู่ที่นี่คือแบบ
ที่โรงแรม
ไม่มีที่เดินนะพี่
ก็
โอ้ยขนลุกผมขนลุก
ที่ภาคใต้มัน
ครับ
3,000 กว่าคนมั้งเขาต้องประกวด3 วันน่ะ
อ่าครับ
มันเต็มแล้วมันเต็มจนแบบว่า มันประกวดไม่พอแล้ววันเนี้ย
ครับ
พี่ก็ต้องไป
ก็ยกไปวันอื่น
พี่ประกวดวันที่3นะ
ครับ
ก็คือวันแรกมันเต็ม
อ๋อ
ก็หาโรงแรมนอนแถวๆนั้นเลยใกล้ๆสถานที่ประกวดเพราะ
เต็มนี่คือเขาไม่ให้เข้าไป
ไม่มันโควต้ามันเต็มแล้วหมายถึงว่ามันคนมันล้นอ่ะ
อ๋อวันสมัครใช่ไหมครับพี่หรือว่า
วันสมัคร
อ๋อครับ
พอมันล้นเราก็นี่แหละวันที่3นอนรอไป
ครับ อ๋อวันที่สาม
ได้บัตรคิวว่าเหมือนเรารับบัตรคิวนั่นแหละ
อ๋อครับเพื่อที่จะไปแสดงความสามารถให้คณะกรรมการเห็นใช่ไหมครับ
เพื่อแสดงความสามารถ15 วินาที
คุณต้อง present ตัวเองในเวลา15 วินาทีครับ
15 วินาทีเพราะว่าคนมันเยอะไง
โอ้โห
15 วินาทีคุณจะทำยังไงให้คนเป็นที่สนใจในตอนนั้นให้ได้ใน 15 วิแล้วเขาจะ
โอ้โห แล้ว
คัดเหลือ50 คน
50 คน
ในวันที่4
โอ้เขาเลือกอยู่วันนั้นเลยเหรอครับ
เลือกก็คือว่า3 วันเนี่ย เขาเริ่มเก็บข้อมูลไว้แล้ว
ครับชัวร์พี่บิววันที่สาม
เก็บข้อมูลทุกคนไว้แล้วเขาก็จะมาร์กไว้
ครับ ว่าเอาคนนี้
แล้ว วันที่3ก็จะมาประกาศผลว่าใน3 วันเนี้ยใครติด50 คน
อ๋อคุณกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ประกาศอ๋อครับ
ติดประกาศที่หน้าโรงแรมเลย
อ๋อแล้วก็มาดูที่โรงแรม
มาดูที่โรงแรม
อู้พี่บิวคนเป็นหมื่นนะพี่บิว
<laughs> เป็นหมื่น
แล้วพี่บิวมาอยู่ใน
50 คนก่อน
50 คนก่อน
ใช่ครับแล้วจาก50 คนอ่ะ
ครับ
คัดเหลือ
อ่า
5 คน
ห้าคน
นี่แหละแล้วก็เอาโควต้าแค่นี้
โอ้ โห
5 คนนี้ก็
ครับ
ค่อยไปเก็บตัวที่กรุงเทพ
เริ่มเข้าสู่การโหวตแล้วก็เริ่มเข้าสู่
ยังไม่โหวตนะ
ยังไม่โหวตครับ
ยังไม่โหวตไปเก็บตัวก่อน
อ่า ครับผม
ก็เนี่ยพอวันที่4จาก50คัดเหลือ5 คน
50เหลือห้า
ใช่ครับ
โอ้
พอเราติด5 คนก็ เราก็ดีใจอะนะเรา
ครับ โอ้ยมัน
ก็ไม่คิดเหมือนกันไม่คาดฝันหรอก
ครับ
แล้วมันก็โอเคพอเข้าไป
ครับ อ่า
ไปเก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพก็
ครับ ครับ
รอบ 22 คนทั่วประเทศ
เราอีกสองอ๋อ
ภาคใต้5 ภาคเหนือ
อ่า อ๋อภาคใต้ห้าอีสานห้า
ภาคเหนือ5เป็น 10 ภาคกลาง6
อ่าโอเค อ่า
เป็น
โอ้เหมือน
ภา
ฟุตบอลทีมเลยนะครับ
คเหนือ 5เดี๋ยวภาคอีสาน
ครับ อ่า
6ตอนนั้นมันเพราะมันเฉลี่ยจำนวนคน
ให้อยู่ใน12คนนะครับ
22 คน
22คน
ใช่ครับ
22คนนี้คือเริ่มการถ่ายทอดโหวตหรือยังครับ
เริ่มยังไม่โหวตนะเริ่มการถ่ายทำเรื่องราวแล้ว
ยังไม่โหวตยังไม่โหวต อ่า
ถ่ายทำเรื่องราว 22 คน
เอามารวมกันเป็น academy แล้วใช่ไหมครับ
Academy
โอเคครับผม
แล้วก็มาเก็บตัวไป เรียนรู้ค่ายแกรมมี่เป็นยังไงให้ทุกคนมีโอกาสที่จะ active ตัวเอง
อ่า เอา ครับ exact นะตอนนั้นนะครับอ๋อครับผม
exact แล้ว